สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บางแสน
หนูชื่อเด็กหญิง พัฒนิชา เอื้อทวีพล มาจากโครงการ NSM Junior Science Influencers วันนี้พามาเดินเล่นริมทะเล ดูคลื่น ทำกิจกรรมทางน้ำที่น่าสนุกแบบนี้ สายกินก็มาเลือกหาอาหารทะเลสดๆ บรรยากาศแบบพื้นบ้านชาวประมง แบบนี้เลย สายโซเชียล ไปทำคอนเทนต์สวยๆ กับลิงเจ้าถิ่น วันนี้มาเที่ยวทะเล แต่มาพร้อมๆกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ภายใต้หัวข้อ Science Around Us วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา เรื่องน้ำขึ้น น้ำลงค่ะ
หู ดูสิคะ เขาเล่นน้ำกันดูสนุกมากๆเลยค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะ วันก่อนที่แสนสุขมาเนี่ย น้ำลงไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ และน้ำเคยขึ้นไปสูงถึงตรงเตียงผ้าใบด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าเสน่ห์ของทะเลค่ะ
เชิญรับฟังเรื่อง น้ำขึ้นน้ำลงค่ะ
โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ใช้เวลา1วัน ทำให้ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับดวงจันทร์ และด้านที่อยู่ใกล้กับดวงจันทร์ เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง น้ำจะขึ้นลง2รอบใน1วัน โดยจะเกิดต่างกัน 6 ชั่วโมงค่ะ ผลกระทบของน้ำขึ้นน้ำลงในการดำรงชีวิต การที่น้ำลงอาจทำให้ช่องการเดินเรือตื้นเขิน และเกิดความไม่สะดวกกับการเดินเรือ นั้นนักเดินเรือต้องเช็คสถานการณ์การเกิดน้ำขึ้นน้ำลงอยู่สม่ำเสมอค่ะ ปรากฏการณ์น้ำขึ้นทำให้ส่งผลต่อปากแม่น้ำให้น้ำมีระดับสูงขึ้น และถ้าหากน้ำหนุนสูงขึ้นมา อาจทำให้พืชผลของเกษตรกรเสียหายได้ค่ะ
เรื่องราววิทยาศาสตร์เป็นไงล่ะคะ ได้ทั้งเที่ยวและได้ความรู้ในเวลาเดียวกันเลย
มาเที่ยวทะเล มาดูน้ำขึ้นน้ำลง มาเที่ยวหาดบางแสนกับแสนสุขนะคะ โปรดกดไลค์ให้ Facebook NSM Thailand และกดติดตาม YouTube NSM Thailand โปรดกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย